สวัสดีครับ เช้า วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 เวลานี้ก็ 8 โมงกว่าๆ EP นี้พามาชมตลาดเช้า วันอาทิตย์หน้าหมู่บ้านพฤกษา4นะฮะ ก็จะมีตลาด ฝั่งนี้ก็จะไปทาง วัดลานตากฟ้า นะครับ เป็นตลาดเช้า ก็จะมีผู้คนมาขายของเยอะนะฮะ ของกินก็เยอะตอนนี้ก็น่าจะวายแล้วแหละ ตลาดนี้น่าจะวายแล้ว ตอนเช้าๆนะฮะ มีของกินมากมาย นะ มีของกินมากมาย เช้ามีแตงโมขาย มีของขาย มีลอตเตอรี่ขาย ครับ ลอตเตอรี่ก็มีขายนะครับ เช้าๆนี้ ตอนนี้ตลาดน่าจะวายแล้ว เพราะว่าเริ่มสายแล้ว แล้วก็เป็นช่วงไหว้ด้วยของก็จะน้อย นะฮะ ตลาดเช้าวันอาทิตย์ วันนี้รู้สึกของจะน้อยหน่อย ปกติจะเยอะนะ เนี่ยเห็นหยุดไปหลายร้านเลย มีเสื้อผ้ามาขาย มีของขายด้วย เห็นไหม อย่างละ10 บาท 100 บาท อะไรก็มี โอ้ ตรงนี้มีของขายเยอะ ตลาดเนี่ยขายเยอะ อุปกรณ์เครื่องใช้ มีรองเท้าด้วย รองเท้ามาขายด้วย มีรองเท้า มีกระเป๋า มีพรม 15 บาท พรมเช็ดเท้า มีหลากหลาย ของเล่นกระจุกกระจิก <coughs> เยอะ กับ เป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์เรา ครับ วันนี้ค่อนข้างจะเงียบ มีของมาขายเยอะ ของกินก็เยอะอยู่นะฮะ เสื้อผ้าก็หลายเจ้าอยู่นะ เป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์ ลอตเตอรี่ก็มีหลายเจ้า เสื้อผ้าเจ้า แต่รู้สึกว่าจะหยุดไปหลายร้านเลยเหรอวันนี้ โซนล็อกนี้ก็จะเป็นล็อกของกิน ของกินตรงนี้ นะฮะ เป็นล็อกของกิน เป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์นะฮะ วันนี้ก็วันที่ 11 มกรา กุมภาพันธ์ 2567 วันนี้รู้สึกตลาดจะมาน้อยนะ ตลาดจะไม่เยอะ ปกติตลาดจะเยอะกว่านี้ เนื่องอาจจะเป็นเพราะว่า กินด้วย ตลาดก็เลยวาย นะครับ ตลาดเลยวายวันนี้ น้ำพริกก็จะหมดแล้ว ครับ น้ำพริกหมดแล้ว นี่สองพี่น้องมหาชัย อ้าว อันนี้ เอ้า โอ้ย อันนี้มีห่อหมกกุ้ยช่ายด้วย <laughs> ห่อหมกกุ้ยช่าย <laughs> เคยเห็นไหมห่อหมกกุ้ยช่ายนี่
มาสายไปหา
ครับห่อหมกก็มีเสื้อผ้า อันนี้ก็มีของกินด้วยนะฮะ น้ำพริกปลาร้า ของกินขนม นี่ อันนี้ไม่ค่อยได้กินนานแล้วนะลูกนี้หากินยากกันนะ ไม่ค่อยมีนานๆมาที ครับผม อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
130
อ๋อ130นะ อ๋อ ช่วงนี้กำลังออกเนาะขามเทศเหรอ เป็นกะเพรา
เอาละข้าว20 บาทนะครับพี่
ครับนี่อันนี้
ห่อห้าเลยครับ
อันนี้เป็นกะเพรามันแตงโม อันนี้ก็เป็นไส้กรอกนะฮะ มีขายหลายอย่าง ขนม ของกินเรา <coughs> นี่ก็มีแกงเกี๊ยวแกงส้ม มีอาหาร
แกงอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นโซนของกินฝั่งนี้ เอามาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ กลับมาดูฝั่งนี้ก็จะเป็นแหล่งเสื้อผ้า เป็นแหล่งเสื้อผ้าฝั่งทางนี้ เป็นแหล่งขายของเสื้อผ้า ของกินเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นของขาย ออก10 บาท 20 บาทอะไรนี่ฮะ ก็จะมีเยอะอยู่ก็เลือกเอาฮะ จะไปใช้ยังไงก็มีเยอะอยู่ ครับ ก็มีของขายกันเยอะแยะอยู่นะ แต่วันนี้รู้สึกจะเงียบๆฮะ วันนี้เพราะว่ามันตรงกับพวก วันตรุษจีนด้วย เพราะนี้ก็คนเที่ยวด้วยก็มีของขายมะม่วง ลำไยโล20ของมีพระด้วยของพี่ก็ ของกินเยอะแยะ อันนี้ก็10 บาท ขนม วันนี้พี่เขามีเพลงให้ฟังด้วย ดนตรี อันนี้ดนตรีอะไรเอ่ย ชมรมดนตรีจิตอาสาเพื่อสุนัขจรจัดนะครับผม เดี๋ยวนี่ก็มีเพลงให้ฟังพี่เขาก็โอเค ตอนเช้าก็มีเพลงให้ฟัง ฟังเพลงพี่เขาไปก่อนนะครับเห็นไหมว่างๆก็ดี ฝั่งนี้มาก็จะเป็นโซนของ ดอกไม้ มีดอกไม้ขาย ต้นไม้นะฮะ เอาไปปลูก โอ้ มีหลายพันธุ์ด้วยนะ เศรษฐีแก้ว สารพัดนึกรวยไม่เลิก อันนี้เป็นโซนของดอกไม้ มีพันไม้ มีหลายอย่างให้ขายนะฮะ มีกะเพราโหระพาพริกขี้หนู โอ้ มีเยอะฮะ มีเยอะ ครับนี่เป็นตลาดอันนี้ก็จะเป็นทางในส่วนของ อาหารสดขายนะฮะก็มีให้ขายตอนสดช่วงวันนี้รู้สึกจะเงียบๆหนึ่งตลาดนัดเราเพราะว่าปกติก็จะเยอะกว่านี้นะฮะ ส่วนตรงนู้นก็จะมาจาก อำเภอพุทธมณฑลนะฮะฝั่งทางโน้นก็จะไปทางวัดลานตากฟ้าเรานะฮะหน้าตลาดติดถนน นะวันนี้จะเงียบนิดนึงนะครับไปชม มันเป็นวัน ไม่ใช่วันไหว้หรือ วันตรุษจีนเนี่ยตลาดนี่คึกคักมากฮะแน่นได้หมดเลยล่ะฮะ แทบจะเดินไม่ได้ เพราะอันนี้ถือว่า เยอะ แต่ชอบเนี่ยชอบดนตรีพี่เขามาเดินฟังดนตรีพี่เขาต่อ ครับ เป็นสุนัขจรจัดของพี่เขานะฮะ ฟังเพลงพี่เขาไปก่อนนะครับ ดี สุนัขจรจัดครับ โซนนี้ก็จะมาโซนของกินอีกแล้ว ไปโซนทางนี้ก่อน อันนี้เงียบแล้วตลาดวันนี้เงียบ วายแล้วคนน้อยแล้ว หมู เอาหมูไปกินไม่ถูก อันนี้ก็เป็นขาหมูเขาบอกว่าเจ้านี้อร่อยนะขาหมูเจ้านี้อร่อย แล้วขาหมูไปกินนะ ขอขาหมูไปกินสักถุงก่อนนะ เอามาถุงหนึ่ง เห็นเขาน่ากินนะวันนี้ขาหมูเจ้าเนี้ย ครับผม เห็นว่าขาหมูใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะเจ้านี้ปกติอร่อยนะฮะ วันนี้สึกเงียบนะพี่นะ
ใช่
วันนี้เงียบ
พอดีได้เรื่อยๆ
โอเคครับผมขาหมู แผง20 บาท อ๋อ
พอมันแทงรูใหม่เราก็อุดใหม่ใช่ไหม
<laughs> พี่เขาคุยสนุกสนานดี ตลาดวายแล้วเช้านี้ตลาดวาย วันนี้จะเงียบ เดี๋ยวพาไปทางนี้ก่อน ล็อกนี้ล็อกนี้ นี่ชมพู่ เอาชมพู่ไปกินน่ากินนะ ขอถุงนะ ชมพู่นะฮะน่ากินวันนี้ โอเคครับ ชมพู่น่ากิน
ใช่ค่ะแก้ว
อันนี้เป็นน้ำหอม
แวะดูก่อนได้นะคะ
อันนี้เป็นน้ำหอมเคยซื้อเจ้านี้อย่าใช้ดีนะเจ้านี้ฮะ
ใช่เจ้านี้ใช้ดี
หอมดี เจ้านี้ใช้ดีครับใช้ดี
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ เพราะว่าเคยซื้ออยู่หอมหอมติดประทับใจเจ้านี้
ได้ โอเคขอบคุณมาก
ครับเจ้านี้ เป็นโซน ขนมสนเสื้อผ้าก็ วายแล้วนะฮะวายแล้ววันนี้ก็จะมีข้าวขายด้วย ครับ เป็นตลาดเช้านะฮะ หน้าหมู่บ้านพฤกษา4อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ก็จะมีทุกวันอาทิตย์นะฮะ เริ่มตั้งแต่โน่นแหละพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมาตั้งร้านกันตั้งแต่ ตี 3ตี 4บ้างบางคนก็ตี 4ตี 5มา มีทุกวันอาทิตย์ครับที่นี่มีทุกวันอาทิตย์ของขายเยอะแยะมากมายนี่โซนรองเท้า มือสองก็มีขายนะฮะฝั่งนี้มีเยอะแยะ โซนแถวนี้จะเป็นขายพวกเสื้อผ้า ของใช้นะฮะ เนี่ยเสื้อผ้าของใช้ โอ้นี่จะมาจาก